สวัสดีครับผมเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้มีความรู้มาฝาก เกี่ยวกับเรื่อง Facebook Reel Facebook Stream ซึ่งผมได้ผ่านโฆษณาในสตรีมเรียบร้อย แล้วก็ผ่านตั้งค่าดาว ผ่านตั้งค่าสมาชิก จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เริ่มต้นจากไม่มีเพื่อนสักคน อันดับแรก ให้เพิ่มเพื่อนวันละ สี่ห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยหรือพันก็ได้ แต่ว่าค่อยๆทำไปอย่าทำเร็ว มันจะเช็คชั่นหมดอายุ ผมทำกว่าจะได้เพื่อนห้าคน ผมทำอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆครับผม กว่าจะได้เพื่อนห้าคนนะ เพราะเพื่อนนั่นก็คือจะกลายเป็นผู้ติดตามห้าพัน ห้าพัน เพราะว่าคลิปสตรีม ผู้ติดตามต้อง ห้าพัน คน และก็เวลาชั่วโมงการดูวิดีโอ ช่องคุณคิดอะไรอยู่ต้องได้ หกหมื่น นาทีภายใน หกสิบ วัน หรือว่า สอง เดือน ถ้าใครเก่งคลิปสั้นคลิปเรียว เพื่อนไม่เยอะก็ได้ ห้าร้อย ก็ได้ แต่ว่าต้องได้รับเชิญ แสดงว่าคุณก็ต้องมีคอนเทนต์ที่มันปังๆ มีนะครับ มี มี เพื่อนผมก็เคยได้ แค่ผู้ติดตามแค่พันเดียว แต่คลิปเขาแตกล้าน เขาก็ได้ ได้รับเชิญให้โฆษณาในเรียว นี่ก็ได้เหมือนกัน และขอนี้ขอเน้นย้ำนะครับผม การทำอะไรทีๆ อะไรรัวๆใน Facebook จะทำให้เช็คชั่นหมดอายุ แม้ว่าการโพสต์ การคอมเมนต์ การกดถูกใจ การกดติดตามทุกอย่างต้องทำเป็นจังหวะจังหวะ เพราะผมโดนมาสองครั้งแล้วครับผม ครั้งหนึ่งโดนไปหกวันเต็มๆ ครั้งสองโดนไปสี่วันเต็มๆ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆ เผื่อใครอยากทำเกี่ยวกับ Facebook Reel Facebook Stream ถ้ามีความรู้อะไรก็มาแชร์กันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผม ตอนนี้ผมผ่านโฆษณาในสตรีมก็จริง แต่ว่ารออนุมัติภายในสองอาทิตย์ อืม ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าก็สามารถเปิดโฆษณาตรงลำโพงได้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ได้ความรู้ มีอะไรคุยกันได้ใต้คลิปได้นะครับผมเกี่ยวกับ Facebook Stream แล้วก็ Facebook Reel ขอบคุณครับผม